มันมีเหตุการณ์ที่พะเยานะคะเป็นเหตุการณ์อุกอาจที่มีคนขับรถข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาแล้วเป็นคดีในพื้นที่ของตำรวจสภ.ดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่เป็นร้านขายของชำค่ะวันนี้ร้านปิดค่ะด้านหน้าร้านเนี่ยมีลังกระดาษซ้อนกันอยู่หลายๆชั้นนะคะมีร่องรอยถูกเผาจริงๆพื้นปูนที่บริเวณเคาน์เตอร์ยังมีคราบเลือดคนเจ็บอยู่นะคะลูกชายของคนเจ็บค่ะคุยกับทีมข่าวของเราผ่านโทรศัพท์นะคะเล่าให้ฟังว่าอาการของพ่อตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่ากระสุนไปโดนอวัยวะภายใน
คนนี้มันมันติด แบบว่ามันติดยาอะไรเงี้ยครับทำร้ายร่างกาย
รอผ่าตัดเอากระสุนออก
ของตัวพี่สาวของผมพี่สาวของผมก็อยาก
สาเหตุก็คือ ก่อนหน้านี้
ออกมาจากตรงนี้ครับ
พี่สาว กับพี่เขยก็คือผู้ก่อเหตุอะ
แล้วเขาก็มาแบบ
พี่สาวกับพี่เขยคบหากัน
พอมาอยู่ที่บ้าน ทางทางทางนี้แล้วครับ
อยู่กินด้วยกันที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาซึ่งเป็นบ้านของฝ่ายชาย
ก็ยังมาตามรังควานอยู่
แต่พี่สาวถูกทำร้ายก็เลยขอเลิกหนีกลับมาอยู่บ้าน
น่าจะไม่พอใจอะไรหรือเปล่าอะไร
ตัวผู้ก่อเหตุไม่เคยมาคุกคามในบ้านนะแต่มาขู่พี่สาว
คนนี้มันมันติด
คือตามมาถึงบ้านอะ
แบบว่ามันติดยาอะไรเงี้ยครับทำร้ายร่างกาย
แค่มาข่มขู่พี่สาวเฉยๆไม่เคยก่อเหตุอื่นเลยแต่สุดท้ายโอ้โห
ของตัวพี่สาวของ พี่สาวของผมก็อยากจะ
มาก่อเหตุถึงขั้น
ออกมาจากตรงนี้ครับ
ยิงเลย ยิงพ่อตาเลย
แล้วเขาก็มา
ก็อยากจะให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอยากให้ติดคุกตลอดชีวิตไปเลยไม่ต้องออกมาอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ดูเหมือนว่าไม่สำนึกครั้งนี้มาก่อเหตุสงสัยตั้งใจจะยิงให้ตายจริงๆแล้วดูสิสุดท้ายกลัวว่าจะติดคุกไม่นานแล้วกลัวว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
พอมาอยู่ที่บ้าน ทางทางทางนี้แล้วครับ บ้านผมแล้วก็ยังมาตามรังควานอยู่ คิดว่าน่า คนนี้มันมันติดแบบว่ามันติดยาอะไรเงี้ยครับทำร้ายร่างกาย ของตัวพี่สาวของผมครับพี่สาวของผมก็อยากจะ ออกมาจากตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วเขาก็มาแบบ พอมาอยู่ที่บ้านทางทางทางนี้แล้วครับ
ครับ
บ้านผมแล้วก็ยังมาตามรังควานอะไรอยู่ครับคิดว่าน่าจะเป็น สาเหตุครับมันน่าจะไม่พอใจอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ครับอยากจะให้ เอ่อติดขังตลอดชีวิตเลยครับเพราะว่า เหมือนแบบว่าเคยเคยก่อมาแล้วหนึ่งครั้งครับครั้งนี้ก็ยังทำอีกเขา หนึ่งคือเขาไม่ไม่มีความรู้สึกสำสำนึก หรือว่าปรับตัวปรับใจอะไรเงี้ยครับ
สำหรับเรื่องทางคดีนะคะตำรวจสภ.ปงแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุก็คือพยายามฆ่าค่ะและเรื่องของการครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืนพาปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและเรื่องของการยิงปืนด้วยนะคะนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดพะเยาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวและเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ครับ